ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ กับมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุงนะคะ วันนี้ทุกคนทุกคนมา วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านทุกคนมาเข้าครัวกันนะคะ วันนี้เราไม่ได้มากินโชว์นะ แต่วันนี้เราจะมาทำโชว์เนาะ วันนี้แม่จ๋ามีเมนูนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดผงกะหรี่นะคะ ผัดผงกะหรี่นะ วันนี้นะคะ เรามาเข้าครัวช่วยกันนะคะ วันนี้มาเป็นลูกมือแม่จ๋านะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า
มาลุยเริ่มกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากกระเทียมนะคะ แม่จ๋าก็จะสับกระเทียมไว้ก่อนเลยนะคะ กระเทียมแล้วก็จะใช้หัวหอมใหญ่นะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นแบบนี้เลยนะคะ อาจจะดูเก้กังนิดนึงนะคะ <laughs> หั่นไว้หนึ่งลูกนะคะ วันนี้แม่จ๋าจะผัดผงกะหรี่นะคะ คือผัดผงกะหรี่ซีฟู้ดนะคะ ตั้งใจจะใช้เป็นปูด้วย แต่ว่าปูม้า แต่ว่านึกไปนึกมาไม่เอาดีกว่า เอาแค่ปลาหมึกกับกุ้งนะ แล้วก็หั่นหัวหอมค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ต้นหอม ขึ้นฉ่ายหรือ celery นะคะ ที่นี่เขาจะมีไม่รู้เขาเอาใบมันไปไว้ไหนเนาะ นะคะ แล้วก็เอาพริกใส่พริกไป หั่นไว้ให้มัน เอาไปใส่ให้มันเป็นสีสันนิดนึง ให้มันมีเขียวๆแดงๆนะคะ แล้วเราก็ใช้เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเราก็จะหั่น จริงๆถ้ากินเอง ส่วนตัวเองแม่จ๋าไม่ซีเรียสเลย แม่จ๋าจะใส่ไปทั้งตัวเลยไม่หั่นเลยนะอันนี้นะคะ ให้คุณสาก็หั่นนิดนึงนะคะ <laughs> ใส่กุ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาแกะเปลือกกุ้งกันนะคะ คือถ้าเป็นส่วนตัวแม่จ๋าเนี่ย ปลาหมึกแค่ตัวแค่ประมาณนั้นนะแม่จ๋าจะไม่หั่นหรอก เพราะว่าแม่จ๋าจะใส่ไปทั้งคำนี้ให้มันได้เต็มปากเต็มคำเนาะ แต่ก็เห็นใจคุณสาเขาจะไม่ค่อยถนัดแบบนั้นเนาะ เขาจะหัดถนัดแบบว่าให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ก็หั่นให้เขานิดนึงนะ ใจเขาใจเราเนาะ กินด้วยกัน แล้วก็จะมาแกะกุ้งค่ะ แกะเปลือกกุ้ง วันนี้จะใช้แค่2อย่างนะคะ จะใช้แค่กุ้งกับปลาหมึกนะ มีปูม้าอยู่ตั้งใจไว้ตอนแรก จะใส่ปูม้าด้วยนะ แต่ไม่เอาเก็บไว้ เพราะว่าปูม้ามันอยู่ในตู้แช่แข็งนะคะ ห้องใต้ดินนะคะ ชั้นล่างห้องใต้ดิน แต่ว่ากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยมันอยู่ในตู้เย็นข้างบนนะคะ หยิบง่าย เรื่องของเรื่องนะคะ สรุปก็คือขี้เกียจลงไปข้างล่างว่างั้นเถอะนะคะ ก็เลยใส่แค่2อย่าง <laughs> ความขี้เกียจล้วนๆ ความขี้เกียจอีกแล้วนะคะ แกะกุ้งกันจ้า เอาขาเอาเปลือกเขาออก ผ่าหลัง กุ้งอันนี้คือเขาผ่าหลังมาแล้วเนาะ เขาผ่าหลังมาแล้ว แต่เขายังไม่ได้เอาเปลือกเอาขามันออก เราก็มาเอาเปลือกเอาขามันออกสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วนะผัดผงกะหรี่นี่แม่จ๋าก็ไม่ได้แบบว่าชอบอะไรมากมายนะคะ แต่ก็เพราะว่าแม่จ๋าจะชอบกินแบบอาหารเผ็ดๆ อันนี้ก็ทำเพื่อให้ผู้ชายกินนะคะ วันนี้แม่จ๋าใช้เป็นผงกะหรี่แบบซองสำเร็จนะคะ เป็นเครื่องแกงกะหรี่สำเร็จ ผงกะหรี่สำเร็จนะคะ ก็ใส่ไป แล้วก็แม่จ๋าจะเพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติมันลงไปด้วย เพิ่มพริกเผาอะนะคะ ทุกคน พริกเผา แล้วก็จริงๆจะใช้คาร์เนชั่น แต่ว่าไปหาซื้อมันไม่มี แล้วพอดีก็เลยเอาใช้อันนี้แทน ไอ้วิปครีมนะคะ ที่บ้านมีวิปครีมอยู่ก็ใช้วิปครีมแทนนะคะ วิปครีมตัวนี้เขาก็จะเอามา <coughs> ขอโทษนะคะ เขาก็จะเอามาแบบว่ามาตีมันก็จะเป็นวิปครีมขึ้นมาเนาะ แล้วก็ปรุงรสปรุงชาติ ความเค็มความหวานความอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เอาตามชอบใจเลยนะคะ ผัดผงกะหรี่มันก็จะต้องมีความหวานค่ะ มีความเค็ม มีความหวาน มีความมัน ใส่ลงไปผสม แม่จ๋าจะผสมเครื่องปรุงก่อนนะคะ ใส่พริกไทยไปด้วย แม่จ๋าจะผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันดีก่อน แล้วค่อยเอาไปผัดทีหลัง มันจะได้แบบว่าข้นๆ อยากให้มันเป็นข้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ 3 ฟองนะคะ ในเมนูวันนี้นะคะ เมนูจานนี้แม่จ๋าจะใส่ไข่ไป 3 ฟอง ก็ตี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 ไข่นะคะ ให้มันแตก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปผสมกับเครื่องปรุงที่แม่จ๋าได้ปรุงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เอาไข่ใส่ลงไปตีให้เข้ากันก่อนเลย ก่อนที่จะเอาไปปรุงไปผัด เพื่อแม่จ๋าอยากให้มันข้น ให้มันเข้ากันดีๆนะคะ แม่จ๋าก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็สูตรใครสูตรมันเนาะ ใครก็อาจจะมีเคล็ดลับอื่นๆนะคะ แตกต่างกันไปก็แล้วแต่การทำอาหารก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อันนี้เราก็มาตั้งกระทะกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยถึงปานกลาง เจียวกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ ประมาณนึงให้กลิ่นมันหอม แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ เซลลารี่ขึ้นช่ายของเราปลาหมึกลงไปค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่เราได้ปรุง ผสมไว้แล้วนะคะ ก็เอามา คนคลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะค่อยๆข้นๆขึ้นมานะคะ สักพักหนึ่งเราก็ใส่ ในส่วนของใบ ขึ้นช่ายแล้วก็พริกนะคะ ลงไป เพิ่มสีสันโอ้โหนี่ก็เริ่ม ข้นมาแล้วนะคะ เดือดปุ๊ดปุ๊ดปิดปิดปัดปัดขึ้นมาแล้วจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะทุกคน ยั่วๆกลิ่นหอมๆเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคนทำง่ายๆ นี่ยั่วเลย ปิ้งนะคะ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ผัดผงกะหรี่ นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย